ชมพู่อารยา ปลื้มใจ น็อตวิศรุตเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่รีบเปิดซองขาวก่อนเลย ในตอนนี้ก็อายุครบ 42 ปีเต็มแล้วสำหรับชมพู่อารยา ซุปตาสาวตัวแม่ของวงการ เลือกจัดงานแบบเรียบง่ายไม่ได้หรูหราอะไรเลยมีเพียงคนสนิทและคนในครอบครัวเท่านั้น ล่าสุดมีรายงานว่าชมพู่อารยาได้มีการออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักของสามีที่ได้เตรียมดอกไม้ช่อโตมา เซอร์ไพรส์ขณะที่ตนเองกำลังออกกำลังกายรวมถึงลูกๆทั้ง3คน แน่นอนว่าหลายคนก็โฟกัสไปที่ซองขาวที่สามีได้เตรียมไว้ให้ ทำเอาแม่ชมถึงกับยิ้มไม่หยุดกันเลยจ้าต้องบอกเลยว่ายอดไม่ใช่น้อยแน่นอนอีก